พอได้ไหมครับ
ช่วยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยครับว่ามันเกิดอะไร
เหตุการณ์ก็ เกิดขึ้นก็วันที่ 15 สิงหาคม ปี 2565 ครับวันนั้นผมก็คือ กลับมาจาก พักเที่ยงที่โรงงานครับก็มา กินข้าวเที่ยงที่บ้านครับเพราะโรงงานก็อยู่ไม่ไกลจากบ้าน ก็กลับมากินข้าวเที่ยงที่บ้านก็เข้าไปในบ้านก็พบว่าภรรยาได้นอน คว่ำหน้าที่พื้นครับ ก็คือมีน้ำลายแล้วก็มีเลือดออกมาทางปากครับตัวก็คือเริ่มเขียวช้ำ ตอนผมก็รีบ แจ้ง 1669 สายด่วนกู้ชีพให้มาช่วยครับก็มีมาทำ CPR แล้วก็มีรถพยาบาลของ โรงพยาบาลชะอำมารับตัวไป ต่อที่โรงพยาบาลครับแต่ก็ ไม่สามารถช่วยภรรยาผมได้ครับภรรยาผมก็เสียในวันนั้นครับ
ในส่วนของภรรยาพี่กับ นางแอมเนี่ยรู้จักกันได้เลย
รู้จักกันผ่านทางตัวแทนเพื่อนที่เป็นตัวแทนประกันชีวิตอยู่ที่ราชบุรีครับแนะนำรู้จักกันว่าภรรยาผม ก็คือเป็นตัวแทนประกันชีวิตในทีมงานของคนที่แนะนำให้รู้จักครับ ครับ
แล้ววันเกิดเหตุวัน ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนัดมาเจอกันที่ไหนมาทำอะไรอย่างไร
วันที่เกิดเหตุนี้ ทาง ฆาตกรได้นัดให้ภรรยาผมไปพบที่ปั๊มปตท.ปั๊มเท่งครับผม แล้วก็ทางเพื่อนบ้านได้ให้ข้อมูลว่าภรรยาผมออกไป ช่วงสักประมาณ9 โมงครับแล้วก็กลับเข้ามาที่บ้านในช่วงประมาณ 10 โมงกว่าถึงประมาณ 11 โมงช่วงคาบเกี่ยวประมาณนี้ฮะ แล้วจากนั้นก็คือผมก็คือกลับมากินข้าวเที่ยงก็ได้พบ ภรรยาตามที่ได้เรียนแจ้งเบื้องต้นไปก่อนหน้านี้ครับ
เขาออกไปเนี่ยเขาได้บอกเราว่าเขาจะไปคุยธุระไป
ไม่ครับเพราะผมไม่ทราบครับว่าอย่างที่เคยได้ให้ข่าวทาง
งาน
ท่านสื่อหลายสำนักแล้วว่าวันนั้นผมทำงานครับผมไม่ทราบ ว่าภรรยาออกไป คุยครับแต่ เบื้องต้นนี้ทางเพื่อนสนิทของภรรยาที่ได้ให้ข้อมูลก็คือเหมือนเขา จะนัดเคลียร์เรื่องเงินที่เขายืมภรรยาผมไปครับ ครับ
ทราบไหมว่าจะ
ก็มีที่เคยให้ก่อนหน้านี้ที่เราเคยบอกว่าเรามีให้ฝากทางฆาตกร ช่วยไป ออกเหมือนกับว่าให้ช่วยแบบ คือถ้าทางฝั่งฆาตกรเขาเป็นปล่อยเงินกู้ครับเราก็ขอดอกจากทางนั้นเราก็ ให้เงินเขาไปครับ ใช่ครับแล้วก็จะมีในส่วนของที่ทางฆาตกรแจ้งมาขอยืมจากทางภรรยาผมว่า จะให้น้องที่รู้จัก ไปลงทุนใน TikTok ครับซึ่งเงินก้อนนี้แหละวันนั้นที่เหมือนจะนัดคืนกันนะครับ เพราะที่ภรรยาผมโอนไปให้ก็ 26,800 บาทครับแล้วก็จะมีดอกของที่เราให้ทางฆาตกรช่วยออกดอกไปครับที่เขาว่าจะมาเคลียร์วันนั้นบางส่วนก็คือ ที่เราให้ โอนให้ก่อนหน้านี้คือ 70,000 นะครับที่ ครับผมแล้วก็วันนั้นเหมือนนัดมาเคลียร์เรื่องเงินกันด้วยครับ ครับ
คิดว่าเรื่องนี้เป็นการ ฆ่าล้างหนี้
ผมมั่นใจ 100% ครับมันไม่มีสาเหตุอื่น เพราะว่าผมภรรยาผม กับเขาก็รู้จักกันคือ ก่อนที่ภรรยาผมเสียเนี่ยผมไม่เคยรู้จัก หน้าของฆาตกรนะครับผมแค่ได้ยินภรรยา กล่าวบอกให้ฟังว่าเขาเป็น เหมือนเป็น เมียของนายตำรวจระดับเหมือนระดับใหญ่ของราชบุรีครับ ก็น่าเชื่อถือในเรื่องของโปรไฟล์ครับคือเราก็คือเขาไม่น่าโกงเราครับเพราะว่า แฟนเขาเป็น สามีเขาเป็นถึงตำรวจนะครับเรื่องเราก็เลยมั่นใจในส่วนของที่ว่าการปล่อยเงินกู้ให้เขาไปครับออกเงินให้เขาไปช่วยปล่อยเงินกู้ครับ
ซึ่งเรื่องนี้พี่ คิดว่า ฆาตกรเนี่ยทำคนเดียวนะหรือมีกลุ่มคนอื่น
อันนี้ผมไม่สามารถ ให้ ทราบได้ครับว่าเขาทำเป็นขบวนการหรือทำไงแต่รู้แต่ว่าวันนั้นเน่ย เขามาจากราชบุรีเพื่อตั้งใจมาฆ่าภรรยาผมโดยตรงเลยครับ ผมรู้แค่นี้ว่าเขาตั้งใจมาฆ่าอะไรวันนั้นครับ
ทางคดีตอนนี้เป็นอย่างไร
ทางคดีตอนนี้ท่าน ทางศาลท่านได้ออกหมายจับคดีภรรยาผมแล้วครับคือฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนนะครับที่ผมได้รับข่าวสารมานะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจท่านได้แจ้งมาด้วยครับ
จะเห็นว่าฆาตกรมีน้อง
ถูกครับมันดูว่าเหมือนกับว่า จะไม่โดนประหารชีวิตเพราะว่าเหมือนกับว่ากฎหมายช่วยกับทาง ที่ว่าผู้กระทำผิด เหมือนพ้องครับ ผมก็คิดว่าจากผมที่ได้ยิน หลายข่าวมาก็ประมาณว่าเขาน่าจะไม่น่าติดเกิน20 ปีครับ
พี่รู้สึกยังไงกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ผม เรียนเบื้องต้นจริงๆว่าผมไม่คิดว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับครอบครัวผมมันเป็นสิ่งที่ผมไม่ได้คาดคิดจริงๆเพราะว่า ทาง ฆาตกรกับ คือเหมือนกับถ้าเรื่องเงินน่ะเพราะมันไม่ใช่จำนวนเงินที่มันเป็นหลักล้านหลัก10 ล้านที่ต้องมาฆ่าแกงกันครับ มันเป็นจำนวนเงินหลัก ไม่ถึงแสนประมาณเกือบแสนเท่านั้นเองครับ คือถ้าเขาจะโกงเราอ่ะผมก็จะทำอะไรเขาได้ครับเพราะ สามีเขาเป็นตำรวจผมจะไปกล้าทำอะไรเขาอ่ะเขาโกงได้ครับผมไม่เข้าใจว่าทำไมต้องมาฆ่ามาแกล้งกันด้วยครับผมไม่เข้าใจครับ
เอาใจพี่เลยอยากให้ดำเนินยังไงครับ
ผมก็คงเหมือนกับผู้สูญเสียทุกคนนะครับ เหมือนกับญาติพี่น้อง ครอบครัวของผู้สูญเสียรายอื่นครับ อยากให้เขาได้รับโทษสูงสุด มันก็ยังไม่สาสมกับสิ่งที่เขาทำกับ เพื่อนมนุษย์ด้วยกันกับคนที่เชื่อใจเขาคนที่ไว้ใจเขา มันไม่สาสมครับเขาตายไปอีก กี่ร้อยกี่ พันชาติมันไม่สาสมกับสิ่งความชั่วที่เขาได้ทำไว้ครับ กับที่เขาได้ทำกับครอบครัว ของเหยื่อของผู้สูญเสียครับ
ในส่วนของยุติธรรมจังหวัดเพชรบุรีเห็นว่าลงมา
ใช่ใช่
พูดคุยในการช่วยเหลือใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับก็ตอนนี้ก็คืออยู่ระหว่าง ดำเนินการครับผมเพราะว่าทางท่านรองผู้กำกับสภ.ชำท่านก็ได้ประสานช่วยให้ทางยุติธรรมจังหวัดได้เข้ามาช่วยเหลือครับ ในส่วนของ ที่ความสูญเสียของครอบครัวผมครับ
ครับ ตอนนี้พี่อาศัยอยู่กับใครอะไรยังไง
อ๋อพรุ่งนี้ผมอาศัยอยู่กับลูกสาว2 คนครับซึ่งตอนนี้ก็กำพร้าแม่ไปแล้วครับครับ
ลูกทราบเรื่องใช่ไหมครับ
ลูกทราบทุกอย่างครับ
ลูกมีความรู้สึกอะไร
ก็ช่วงแรกๆก็ อย่างว่านะครับคนเราเคยอยู่กันพร้อมหน้าเห็นกันทุกวันเล่นกันหัวเราะกัน พอไม่มีคนนึงอยู่ไปมันก็เหมือนอะไรบางอย่างมันขาดหายไปจากชีวิตลูกก็ ร้องคิดถึงแม่ครับก็นานเหมือนกันครับ
อยากฝากบอกอะไร ฆาตกร
อยากฝากบอกอะไรไหม ผมไม่มีอะไรฝากดีกว่าครับเพราะผมคงไม่มีคำพูดอะไรครับ มันหาคำพูดอะไรที่มันจะ ถ่ายทอดไปถึงความรู้สึกที่มีได้ครับ แต่ผมแค่อยากไม่เข้าใจว่ามันทำไมต้องมาฆ่ากันเพราะเรื่องเงินแค่ไม่เท่าไหร่เองครับ
เป็นโรคจิตไหม
โรคจิตหรือเปล่าผมว่าไม่ครับ แต่ผมรู้ว่าจิตใจมันไม่ใช่มนุษย์ครับผมรู้แค่นั้นครับ
เตรียมพบกับการวิเคราะห์ เจาะลึก ฟันธง กับคน hardcore การเมือง เสียงประชาชน
ผมแทบจะล้มตลอดพื้นแบบขรุขระมาก
เศรษฐกิจมันแย่
ใครจะมาใครจะไปพวกพี่ก็จนเหมือนเดิม
คุณอยากได้ผู้นำคนใหม่แบบไหน
อยากได้คนดีๆเข้ามา
อย่าเอาเปรียบประชาชนมากจนเกินไป
ถ้าไม่โกงกินบ้านเมืองประเทศชาติมันเจริญไปนานแล้ว
กับการเลือกตั้งครั้งใหญ่ของประเทศไทยในปี 2566 นี้ ติดตามแบบเกาะขอบสนามการเมืองใน Dailynews เจาะศึกเลือกตั้ง 66 ได้ที่ Dailynews Online